สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาพบกันในวิชาภาษาไทยนะคะ ในหน้าหนึ่งร้อยนะคะ เป็นเรื่องการเขียนคำใหม่ลงในช่องว่างนะคะ เขียนคำใหม่ลงในช่องว่างให้ถูกต้องและหัดอ่านนะคะ การอ่านมีความสำคัญกับนักเรียนมากนะคะ เพราะฉะนั้นฝึกอ่านให้คล่องนะคะ เรามาเริ่มอ่านกันเลยนะคะ เป็นคำที่ประสมด้วยสระอิ และมีตัวสะกดนะคะ จออิกอจิก นออิดอนิด ตออิดอติด ผออิดอผิด ขออิงอขิง บออินอบิน ชออิมอชิม ขออีดอขีด มออีดอมีด รออีดอรีด จออีบอจีบ หออีบอหีบ ตออีนอตีน ปออีกอปีก ในหนังสือก็ยังไม่ได้เขียนคำเต็มให้นักเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องมาเขียนตัวหนังสือสวยๆนะคะ ไว้ข้างหลังนี้นะคะ มออีดอมีด ก็เขียนมีดไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เขาให้นักเรียนวงกลมรอบคำที่มีที่ตรงกับภาพนะคะ เขามีตัวอย่างมาให้ยกตัวอย่างเช่นข้อหนึ่งนะคะ เป็นรูปของไก่กำลังจิกกินอาหารนะคะ มีคำให้คือคำว่าจิกจออิกอจิก กับคำว่าปออิกอปิกนะคะ เพราะฉะนั้นให้คำให้เลือกคำที่ถูกต้องที่สุดก็คือคำว่าจิกนะคะ วงกลมรอบคำที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สองเป็นภาพแม่ไก่นะคะ แล้วมีลูกศรชี้ตรงปีกนะคะ นักเรียนก็มาเลือกเอาคำที่ถูกต้องนะคะ คำแรกอ่านว่าซออีกอซีก ปออีกอปีก เพราะฉะนั้นคำที่ถูกต้องก็คือคำว่าปีกนะคะ นักเรียนก็วงกลมรอบคำว่าปีกนะคะ ต่อไปข้อที่สามเป็นรูปมีดนะคะ นักเรียนก็ลองมาสะกดดูว่าคำไหนที่อ่านว่ามีดนะคะ มออีดอมีด ดออีดอดีด เพราะฉะนั้นคำแรกนะคะที่มีที่อ่านว่ามีด ก็วงกลมคำว่ามีดเลยนะคะ ต่อไป ข้อที่สี่ เป็นรูปนกกำลังบินนะคะ คำไหนที่อ่านว่าบิน สะกดดูนะคะ บออีนอ บิน ปออีนอ ปีน เพราะฉะนั้นคำแรกนะคะ อ่านว่าบินนะคะ ต่อไปข้อที่ห้า เป็นรูปของแม่กำลังทำอาหาร และกำลังชิมอาหารอยู่ใช่ไหมคะ นักเรียนมาสังเกตข้อนี้นะคะ ถ้าไม่สังเกตดีๆ นักเรียนจะเห็นว่าเป็นคำที่ เหมือนกันนะคะ มันจะต่างต่างกันก็ตรงที่ คำแรกมีหางนะคะ เรียกว่าชอช้าง คำที่สองคือขอไข่นะคะ ไม่มีหาง เพราะลองมา สะกดดูนะคะ ชออิมอ ชิม ขออิมอ ขิม เพราะฉะนั้นคำที่ถูกต้องก็คือคำว่าชิมนะคะ วงกลมคำว่าชิมนะคะ ข้อที่หก เป็นรูปเตารีดนะคะ ลองมาสะกดนะคะ อันไหนถูกนะคะ ดออีดอดีด รออีดอรีด เพราะฉะนั้นคำที่ถูกต้องก็คือคำว่ารีดนะคะ ต่อไป หน้าต่อไปหน้าหนึ่งร้อยเอ็ดนะคะ หน้าหนึ่งร้อยเอ็ด ข้างบนเลยเขาให้นักเรียนดูภาพแล้วโยงเส้นจับคู่ จากนั้นนำคำใต้ภาพไปเขียนในช่องว่าง ดังตัวอย่างนะคะ ตอนแรกนักเรียนก็ต้องโยงเส้นก่อนนะคะ ผู้ร้ายทำอะไร ผู้ร้ายปีนรั้ว นะคะ แปะอู นักเรียนแค่ดูภาพนักเรียนก็รู้ละ อันไหนคือแปะอู นะคะ แปะอู รีบ คีบ เต้าหู้นะคะ นักเรียนก็โยงมา แปะอู คีบ เต้าหู้นะคะ ต่อไป ช้าง ช้างทำอะไรเอ่ย ระหว่างมีปีก กับกินกล้วยนะคะ ช้างกินกล้วย นักเรียนก็โยงเส้นมาหาคำว่ากินกล้วยนะคะ ค้างคาว ค้างคาวมีปีกใช่ไหมคะ ค้างคาวก็ มีปีกโยงมาหาเลยนะคะ ต่อไป ถ้านักเรียนโยงเสร็จเรียบร้อยนะคะ คำแรกผู้ร้ายปีนรั้ว นักเรียนก็เอามาใส่คำที่หนึ่งนะคะ ผู้ร้ายปีนรั้ว คำที่สองแปะอู่คีบถ่าน นักเรียนก็ เอามาเขียนตรงเลขสองนะคะ คำที่สามคือคำว่าช้าง ช้างกินอ้อยนะคะ นักเรียนก็เอามาเขียนตรง คำที่สามนะคะ ประโยคที่สามเนาะ ต่อไป อันที่สี่คือค้างคาวมีปีกนะคะ ก็มาเขียนตรงเลขสี่นะคะ ต่อไปมาดูข้างล่าง มีคำว่างูเหลือม มาลี นกเขา หมอนะคะ ดูแต่ละอย่างนะคะ เขาทำอะไรได้ งูเหลือม งูเหลือมทำอะไรคะ เนี่ย มีรูปงูเหลือมเหมือนกันเลย อันนี้ก็มีงูเหลือมเหมือนกันเลย ง่ายๆนะคะ คือคำว่ากินเป็ดนะคะ นักเรียนก็โยงเส้นมา งูเหลือมกินเป็ดนะคะ มาลี เห็นไหมคะ มาลี ใส่เสื้อเหมือนกันเลยเนี่ย มาลีทำอะไร รีดผ้านะคะ งูเหลือมกินเป็ด นักเรียนก็เอามาใส่ตรงข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้าเนาะ ต่อไปข้อที่หกก็เป็นมาลีรีดผ้านะคะ ต่อไปนกเขา นกเขาทำอะไรนะ รูปนกเหมือนกัน นกเขาบินมา เอามาใส่ตรงคำที่เจ็ดนะคะ ต่อไปข้อสุดท้าย หมอ หมอทำอะไร หมอฉีดยาหมานะคะ เอามาใส่ตรงข้อที่แปดนะคะ เขียนตัวหนังสือให้สวยๆนะคะ งานแต่ละชิ้นที่ครูให้ทำ ขอให้มีความพยายามและตั้งใจทำให้ดีนะคะ สวัสดีค่ะ